สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพี กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่ 18 กับ 19 มกราคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์วีไอพี ตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 9 กับ 2 70 71 72 73 75 76 79 นะ 90 91 92 95 96 97 เด้อ 98 จับคู่ก็ 70 07 79 97 2 772 02 20 270 097 290 024 หรือจะ479 ก็ได้นะ 791 793 795 420 620 820 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์8 กับ 1 3 กับ 6 80 81 83 85 86 88 30 31 35 36 37 38 39 นะคะ หรือจะจับไขว้เอาก็ 81 18 86 68 31 13 16 61 นะคะ 38 18 36 360 681 แล้วก็ 180 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีถ้าไม่ สลับกันออกเด้อ จับคู่ซื้อเอาทั้งสองแนวทางก็ได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนทุกแนวทาง อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ดูออกกันไหมนี่ กลัวมันสลับกันออก มันมีหลายสูตรหลายแนวทางเนาะโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ